มันวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
โดนหล่นแน่นอน
ออก ไอ้มันสู้คนเดียวมันสู้
โอ้โห
มึงจะสู้จริงนะโหเลือดมันเด้ง
เออมันกด E เลือดเด้งสู้มันทุกคน
กูก็ลุมตีอยู่อย่างเงี้ยเอา
เอ้ยสวย
นี่ถ้าเมื่อกี้ไม่ได้
โซน
จ้าเอตัวเอง
สู้เลยนะ อย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตีรอครูดาวก่อนใจเย็น ล่ามาเลยล่ามาเลยเดี๋ยวนี้ล่ามาเลย
ล่ามัน
เอาใครก็ได้เอาใครก็ได้อย่าให้มันหนี
เฮ้ยได้กิฟเนี่ยได้กิฟอะได้กิฟแทงวะ
ใครก็ได้ใครก็ได้ ด่วนเลยด่วนเลยล่ามันมีตรงไหนเหลืออีกบอกเพื่อนนะ
นี่ได้กิฟติดคอมเมนต์เอาหน่อย
ฆ่าได้กิฟ
ตายได้กิฟตายไอ้ตัวนู้น
โอ้โห
อย่าให้มันหนีอย่าให้มันหนี
สวย
แทง
จะผิดละไอ้เหี้ยกู
ตัวแล้ว3-4
เหี้ยดีมากทำดีมากทุกคน
ตัวแกะเลยเนี่ย
ตัวเลย
ไปลุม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 มัน มานี่ทุกคนมาขี่ม้านี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวเดียวกัน สวย
หนึ่งตัวตายแล้ว
พี่ผมรอให้นะตรงนี้นะตรงผมนะพี่มาหน่อยมาหน่อยตรงผมนะพี่
มันตีไหม
ไปลงม้าทุกคนเดิน เปิดข้างหลังโดดเข้าข้างหลังเร็วๆเข้าข้างหลังเลย เข้าข้างหลังเลยตายหนึ่งตายสอง
ข้างหลังทั้งหมด
โอเค พาตัวหลังพาตัวหลังพาขาวตัวหลัง เหยียบเข้าไปเลยเหยียบเข้าไปเหยียบเข้าไป
เฮ้ยมันใช้กับของเพื่อน
เซริก้าไปเก็บของ
เดี๋ยวถ้าใครจะตายให้รีบวิ่งหนีนะครับใครจะตายรีบวิ่งหนีนะครับ
พอเดินกลับ ออกทุกคนเดินออก เซริก้าเก็บของให้หน่อยเซริก้าเก็บของที่ฆ่าได้ทั้งหมดอ่ะเก็บได้ปะ
โค้ช
มันมีใหญ่ตัวมันมีใหญ่ตัวมันมีใหญ่ตัวนะ มันมีใหญ่ตัวนั้นทุกคนโอเคสวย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 ไอ้มัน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  ตาย
จบอุ้ย 1.8
มูดอยู่ใครวะเอามูด
มีฮอลโลฟอร์
GANKER มาเร็วขึ้นมามาทุกคนขึ้นมามา เร็ว
ชื่อไม่เอาเลยเหรอ
ขึ้นมามาขึ้นมามา
กี่ตัว มีกี่ตัวสี่ป่ะมีเห็นอยู่ทำ
7 8 ตัว7 8 ตัว
หลังตรงนี้
คัดเลยนะคัดเลยนะนาวาคัดเลยนะไม่ต้องดูคัดเลยคัดเลย
มีมา7ตัวพี่
คัดเลย
เออจับตัวหน้าเอาให้มันตก
มันจะสู้นะพี่มันไม่ยอมหนีเนี่ย
เอาดิ
โซนเข้าไปโซนเข้าไปเอออย่าทิ้งตีนะอย่าตีนะอยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย
คนจากฝั่งนู้นเปล่า
เข้าไปแล้วอยู่เฉยเดินตามเดินตามอย่าเพิ่งตีเดินตามเดินตามทุกคนเข้ามาหมดเลยโซนเข้ามาโซนเข้ามาโซนเข้ามาเดินตามโซนเข้ามาเดินตาม
มันสู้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 มันลงหมด
ที่ผม mark นี่คือพานะเราจะโถมเข้าไปพานะเห็นเปล่า เนี่ย mark หัวใจเนี่ย
เจอแล้วเจอแล้ว มันขึ้นมามันขึ้นมา
ตกหมดตกห หมด โถมเลยโถมเลย ตีใครก็ได้ตีใครก็ได้ตอนเนี้ยตีใครก็ได้หวดเลย หวดทั้งหมดหวดทั้งหมด
พัน
พักก่อนพักก่อน
ฝากดูข้างหลังนะข้างหลังเข้าเหมือนกันนะข้างหลัง
เออโอเคโอเค
เอ้ยกินยาพี่
สู้เลยมันหมดแล้วมันหมดแล้วทุกคนบุ้ยบุ้ยบุ้ย
แล้วเอามันเอาไปเผาเลยเอาไปเผาเดี๋ยวเลย
ตัวม้าหัวใจอยู่ไหนวะ
เขาเบาตายตัวหนึ่ง
นี่ตรงนี้ผมตรงนี้ผมตรงนี้ผม
สู้ไปสู้ไปนนท์จ่ายข้อมูล
ตาย
แตกแตกแตก
มันตายแล้วมันตายแล้วมันแพ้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 
แพ้
มันแพ้แล้วมันแพ้มันแพ้
ตาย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 มันตาย
ตัว damage แพงตามมาตามมา
โอเค แพงมาก
ตามแบบเผาตามแบบเผา
กำลังไปกำลังไป
อย่าเพิ่งทำอะไรคนที่ตายยืนรวมกันก่อน
มีตัวนี้ตัวหนึ่งขึ้นมาเลยทองหยิบได้อยู่
ข้างล่างตัวหนึ่งข้างล่างตัวหนึ่งข้างล่างตัวหนึ่งนี่หวานเลยมันหวานเลย3ข้างล่าง6.3ข้างล่าง6.3ข้างล่าง6.3
เกิดยูครับ
มึงตายมึงตายมึงตายตายหมดเก็บของหน่อยทองหยิบโคตรเยอะเลยมาเหยียบหลังมาเหยียบหลังมา
ไม่ทันไม่ทัน
ฮิวไปแล้วไปตัวฮิวให้แล้วต้องรีบฆ่าตัวฮิว
ช่วยเพื่อน
ฮิวไปแล้ว
ช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อน ขึ้นมาไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อน
ระวังเฮลอนนะระวังเฮลอนนะ
ชิวชิว
เอ้าเฮนนี่ตายนี่ เฮนนี่ไม่บอกเลย คนแก่ตาย
อ้าว
เฮนนี่ใครตีไม่บอกเลย ดูฝุ่นดูฝุ่นสู้ได้
เหยียบเลยเหยียบเหยียบข้างหลังไปลงข้างหลังลงข้างหลังมันลงหลังมันลงหลังมัน
โอเคเจอแล้วเจอแล้ว หาฮิวหน่อยหาฮิวหน่อยดิ
เอาเลยเอาเลย
ฮิวแล้ว
มันมีแคปมันมีแคปนะมันมีแคปมันมีแคป
เตรียมกดยาตัวใหญ่เตรียมกดยาตัวใหญ่เตรียมกดยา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 ทุกคนกดยาทุกคน โอ้โหโอ้โหกดยาโอเคสวยสวยสวยดีมากทุกคนเหยียบ
อยู่ข้างหลัง
เหยียบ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 
อยู่ข้างหลัง
เหยียบ
ตีแล้วนี่ตีแล้วนี่
เหยียบเลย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 
อยากได้ฮิวถอยมานะ
เห็นภาพเปล่าเห็นภาพเปล่า
Let's go let's go
ไอ้นี่ก็ รำคาญไว้
โดนป่าตายข้างล่างโดนป่าตาย
อ้าว
มันเริ่มป่าตายแล้ว บ่อยเหยียบลงมา
อย่างไหนนะมัน
ตายแล้ว
ทำไมแรงอย่างเลยผมหิวเรื่อยๆแล้วนะเมื่อกี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโดนบัลเลเทอร์ที่8ตีมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วนนท์ ไปที่นนท์ไป
อ๋อ
ไอ้เหี้ยกูจะไม่รู้ไงวะ
ไม่เป็นไรโดน
มันมาแล้วมันมาแล้วนนท์เฮ้ยมันบิงมันบิง โอ้โห
กูชี้อะไรดูดิ
ไม่รู้ นนท์ต้องมาดูแล้วนนท์
ตีอะไรวะ
เดินมานนท์เดินมาตัวธนูนนท์ นนท์ เดินไป
โอ้โห
ธนูแพงอะนนท์
โอ้ยสู้ได้ไปไหน
เอาอย่างนี้ครับมา
โอเคโอเคขอยืนหน่อยขอยืน
ดูเลย
โถมเลยคนอื่นโหเดินช้าจัด
ผมไรนะ
ลงมาข้างหน้าหน่อยมันหนีแล้ว
ตามไปมันหนีมันหนี
ขึ้นมาแป๊บเดี๋ยวขึ้นไปตามคน
โดนละโดนละ ข้างหลังเร็วหน่อยเดินช้าเกิน ยังไม่พร้อมนนยังไม่พร้อม ใกล้ละ
ครับยังไม่ครับ
มีแล้วนนมีแล้วนนมีแล้ว
3 2 1
ตัวธนูอีกมีตัวธนูอีกข้างๆเนี่ย
ตัวขาตีเลย
ไปไหนไปไหน ไปไหน
มาอยู่
ได้เดี๋ยวรอ skill ใส่ตัวอื่นนะที่เดินมาดูอ่ะ
ไม่มีแล้ว
ธรรมดาไป
skill หมดตอนนี้
บินบอก
ทำไมมันถึกจังวะ
เก็บของให้หมดนะ
ได้ครับ
หิวไหมเนี่ย
เก็บเลย
มันจะตายแล้ว
หิวอยู่หิว
รอหลังนายรอหลังรอหลัง
ยังไม่พร้อม
รอหลังรอหลัง
ยังไม่พร้อม
นี่นายตัวนี้ตัวนี้นาย
เนี่ย ไม่ โอเคได้นอนพร้อม
เอาตัวนี้
เอาฮิวมันมันจะตาย
เนี่ยหิว
เอาอยู่พี่เอาอยู่พี่ชายเอาอยู่
ตายแล้วตัวนี้ตายแล้วโอเคมาตายมาตายมาตาย damage มันตายแล้ว damage ตาย เก็บ
ไปนอนไปช่วยเพื่อน
ตามมาต่อตามมาต่อเดินถ่ายเข้าไปถ่ายเข้าไปกระจายกระจายมันมี skill
มันแขบยังมันแขบยัง
มันมี skill นะไม่มี skill นะ
space หน่อยกระจายตัวกระจายตัวเดินตามกระจายตัวแล้วเดินตาม
space นะ space
เอาอยู่เอาอยู่
นนเห็นตัวหลังมานน
มันมองนั่นไง cap แล้วเพื่อนโดน cap
นนเอาเลยนนสวน จับตัวหลังนนตัวหลัง
เซลิก้า
โอ้
ตัวนี้คนหนึ่งตัวนี้คนหนึ่งนาย
เห็นเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
นน
นายขึ้นมา นายขึ้นมาตัวเนี้ยขึ้นมา
มันลึกไปอ่ะตามไม่ทันอ่ะ
ขึ้นมาตามมาเซลิก้าขึ้นมาตามมา ขึ้นมาตามมาขึ้นมาตามมา ตามได้ตรงนี้ตามได้
อยู่คุณเจมส์
นนเดินตามไม่ทันเลย
อยู่นี่อยู่นี่กูโดนจับแล้วตรงเนี้ย ฆ่ามัน
เอาหิวก่อนเอาหิวก่อนเอาหิวก่อน
มันแคบเพื่อนตาย
ไอ้เหี้ยโดนแคบไอ้
ไม่นนต้องวิ่งกลับมาช่วยเพื่อนก่อนเว้ยอย่าไปเดี่ยวนน
เอาตัวล่างคนนึงตัวล่างคนนึง ตัวล่างคนนึงตัวนี้ตัวนี้เอาให้หมดเอาให้หมดเก็บมันให้หมดเพื่อนตายแค่สองคนเอง
โอเค
หิวหน่อยหิวหน่อย
ตายให้หมดฆ่าหมด
เฮ้ยมีเพื่อนจะตายปะ
เออเพื่อนเกี่ยวโดนเพื่อนเกี่ยวโดน
ผมตายอยู่ตายอยู่
โอเคโอเคชนะชนะบาสชนะชิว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 
ไอ้เนี้ย
ไม่มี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 
มันไม่มีเลือดไม่
มีนนมี
ตายคาดีวายเลย แรงจับ
เฮีย
ต้องเป็นเอรอนเดินตามไม่ได้เลยเดินตามคุณตาย
ห้ามเดินตามที่ผมบอกนะห้ามเดินตามต้องดูถ้าไม่มี skill กันให้หลบเลย
นนดูม้านะดูม้าเห็นม้าปะบนม้าคันหน่อย
มาเถอะมาเถอะ
มันเติม
มีรออยู่ที่เดิม
โอ้โห
เพื่อนเพื่อนพร้อมยังในเมืองอ่ะ
เพื่อนเร็วๆ
ให้1 นาที1 นาทีกินชาออกมาเร็ว
ซื้อยาเพิ่ม ซื้ออาหาร
ๆไม่รอแล้วนะอดมันนะใครช้าอดมันนะ1 นาที1 นาที1 นาที
นนกู mark พาไว้สองตัวเดี๋ยวมั้ง mark พาไว้ก่อน
เจอกันตรงไหนครับ
มันเป็นบอลนั่นน่ะ
ได้ OC เลยนะครับ
พาสองตัว
คุมแล้ว
ครั้งเนี้ยมัน cap เราตายแน่
เจอกัน
นี่นะ
มันจะลงอีพร้อมกันนะเนี้ยเข้าไปทีหลัง อย่าจุ๊บกันดิ
มันลงแล้วมันลงแล้ว
ไปลุยเลยไปลุยเลย
มันลงแล้วนะมันลงแล้วนะ
มันลงแล้วมันลงแล้ว
เดินเข้าไปใส่เลย นนเดินมานนเดิน cap แล้ว cap แล้ว แคบแล้ว
3
นน
2 1
ลงทุกคนใส่ทั้งหมดใส่มัน
ไป
ไอ้เหี้ยกูเกือบตายโดน
แม่งรอด
บูได้บุยบุยบุยไปต่อ
เดินไปเดินไป
กูอยู่เสานนกูอยู่เสา
จัดการเลย
บูต่อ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 เดี๋ยวผมจะบอกนะว่ามันจะแคบอะใกล้แล้วนะ อ่ะสเปซหน่อยทุกคนมันจะแคบแล้วมันแคบแล้วไอ้เหี้ยตายหนึ่งตายสองตายสามนนพร้อมพร้อมมันเอากูมันเอากู
3 2 1นี่เลย
มันวิ่งตามกูไอ้ยาฆ่ามันฆ่าตัวเล็กน้อยฆ่าพระสวยตายหนึ่งมันจะแคบมันจะแคบสเปซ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 มันจะแคบ
มีแคบไอ้วิไม่ได้มีแคบนาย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 เดินขึ้นบนเดินขึ้นบน
บ้านอยู่ฝั่งไหน
สเปซสเปซ
เฮ้ยแคบแล้วแคบแล้วแล้วบวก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 
มันแคบแล้วมันแคบแล้ว
อย่าเพิ่งนนพร้อมนนพร้อม ลงเลย
2 1
หมดหมดตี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 แล้ว
ไอ้เหี้ยตาแดงไม่ดี
เหยียบเลยเหยียบเลยเหยียบ
เหยียบเหยียบให้หมดเหยียบเดี๋ยวค่อยของเหยียบเหยียบให้หมด
เหยียบก็
เหยียบเฮลอน
มันจะแคบมันจะแคบมันจะแคบ
เหยียบได้เหยียบได้เหยียบเฮลอนเดี๋ยวปะ
ไปหิวเพื่อนหิวเพื่อนหิวเพื่อน
โอ้ยหิวหน่อยหิวหลังหน่อยกูตาย
โอเคจบดีมากเซนก้า
ไอ้เหี้ยเฮ้ยผ่านเรือรถไหวไหม
เอาเลยมาตีแก๊งตีแก๊งตีแก๊ง
โอเคสวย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 ทุกคนลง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 
นายลงนายลงนายลง
ลงเลยข้างล่างลงเลย
บุยเลยบุยเลยทุกคนบุยเลย
ทุกคนบุยบุยบุย
นนเอาพานะนน
3 2 1เอาไอ้ที่นี่แหละวิ่งเข้ามาก็ตายแล้ว
เหยียบพามันพาตัวนู้นตัวมาร์คพาตัวมาร์ควิ่งหนีแล้วพาหนีไปเวท
โอ้ยังแพงตัวยัง
พาหนีไปเวทพาหนีไปเวท
อย่าให้หนีนะอย่าให้หนีอย่าให้หนี
นนขึ้นนอนไปไม่มี skill แล้ว
ตามไปตามอยู่ ping เรื่อยๆนะ ping เรื่อยๆเพื่อนจะได้รู้
มีข้างนอกมีน็อตด้วยมีน็อตด้วย
อย่าให้หนีนะอย่าให้หนี
มีน็อตตัวหนึ่งแต่ด้านหน้าจะได้อยู่น็อต
เรียบร้อย
ตรงนี้ตรงผมเนี่ยขึ้นมาไปแล้ว
เก็บ
ตาม ping ตาม ping ต่อตาม ping ต่อ
ไหนไหนไหน
ขนาดนี้อยู่ยังไง
สวย
สวยครับสวย
เคลียร์เลยเก็บให้หมดเก็บให้หมด
ล่ามันเลยล่ามันล่ามันล่ามัน
ฮิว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 เห็นฮิวป่ะเนี่ยฮิวเนี่ยฮิวเนี่ยเอาฮิวก่อนฮิวก่อน
ไม่ให้ไล่ฆ่าคนอย่าเพิ่งเก็บของโอ้ใครวะใครเก็บวะใครเนี่ย
ตามไป
เล่นก่อน
ไอ้ฮิวเดือดติดไอ้ฮิวเดือดติด
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
มีคนเก็บของไว้
ตามไปตามไปเดิน
นนพร้อมพร้อมพร้อมทะลุไปเลย
3 2 1พระเรียบร้อยเอาพระก่อน
ตามผมหน่อยตามผมไล่ตัวนึงอยู่ผมไล่ตัวนึงอยู่
ตามไปต่อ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 ตามไป
ตรงกล่องตายไปน่ะ
อะไรวะอะไรวะ
ไปไปวิ่งเข้าปะมันตีไม่ใช่เหรอเมื่อกี้มันตีเราโดน
ได้มันยังเข้าไม่ได้
เนี่ย3
ได้แล้ว
เดี๋ยวนะ
ไม่มี skill
2 1จับแล้วไอ้เฮียนี่แม่ง แม่งรอดทุกอย่างเลยเอามันจบ เก็บ
นนจับได้ปะนนไม่ได้
เฮ้ยได้แล้วน่ะ
ว้าวมา
ได้
ตกนะเฮ้ย ตกพาตกใช่ป่ะไฟตกไอ้เหี้ย
ไฟเทียหกตกเองไฟกากเทียหก
เฮ้ยอีกตัวหนึ่งตก
ตัวนั้นแพงเทียเจ็ดอะ
ระวังโดนแคประวังโดนแคปนะตามดีๆนะระวังโดนแคป เพื่อนมาลงนี่หน่อยทุกคนน่ะ เฮ้ยเพื่อนอยู่ไหนหมด เออขึ้นมาหน่อย
โอเค
พอละ
สุดท้ายมันก็ไปเหมือนเดิม
เข้ามาใหม่มาเลย
พอแล้วนอน ไปนอน
โอ้ยกินยาตัวใหญ่ด้วย ต้องสู้สุดใจ
เฮีย
อีกที่นั่นร่วงไปไหนวะ
คอมแบทด้วยเหรอ
ตาย มีปะ
แพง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 
ตกแล้วตกแล้ว
ทับลายอ่ะดูฝุ่นทับลายแพงด้วยดิมันดูฝุ่นทับลายเรา
<laughs>
อย่าให้ทับอย่าให้ทับ
น้องไม่ต้องรีบน้องอย่าตาย
แพงมากเลยอ่ะ มันแพงมากเลย มาไอ้หนูหนีไม่ได้แล้ว
ตัวใหญ่
ล้างกว่าเลยวะ
เอ้า
นี่ไงโดนดูดฝุ่นเลยครับโอ้โหคาถาแตก
ตายแล้ว
แต่ยังเยอะ